ต่อไปจะให้ฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องของ รอดได้เพราะผู้นำจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เล่มที่ สิบสอง หน้าที่ สี่ร้อยสิบแปด ข้อที่ สามร้อยเก้าสิบ ภิกขุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว โคบาลชาวมคธ เป็นคนมีปัญญาโดยกำเนิด ได้คำนึงถึงฤดูสารทในเดือนท้ายฤดูฝน ตรวจตราดูฝั่งแม่น้ำคงคาทางฟากนี้ แล้วได้ต้อนโค ให้ข้ามไปฝั่งเหนือแห่งวิเทหรัฐฟากโน้น ตรงที่ที่เป็นท่าสำหรับโคข้ามทีเดียว โคบาลผู้นั้น ได้ต้อนโค อุสภะ อันเป็นโคพ่อฝูง เป็นโคนำฝูง ให้ข้ามไปเป็นพวกแรก มันได้ว่ายตัดตรงกระแสแม่น้ำคงคา ถึงฝั่งฟากโน้นโดยสวัสดี ต่อจากพวกแรกนั้น จึงได้ต้อนโคเหล่าอื่นอีก ซึ่งเป็นโคใช้งานมีกำลัง และเป็นพวกโคที่เพิ่งฝึกใช้งาน มันก็ได้ตัด ตรงกระแสแม่น้ำคงคา ถึงฝั่งฟากโน้นโดยสวัสดี ต่อจากพวกที่สองนั้น จึงได้ต้อนโคเหล่าอื่นอีก ซึ่งเป็นพวกโคหนุ่ม และโคสาวที่ลุ่นลุ่น มันก็ได้ว่ายตัดตรงกระแสแม่น้ำคงคา ถึงฝั่งฟากโน้นโดยสวัสดี ต่อจากพวกที่สามนั้น จึงได้ต้อนโคเหล่าอื่นอีก ซึ่งเป็นพวกลูกโค และโคที่ซูบผอม มันก็ได้ว่ายตัดตรงกระแสแม่น้ำคงคา ถึงฝั่งฟากโน้นโดยสวัสดีเช่นกัน ภิกขุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว โคลูกอ่อนที่เกิดในวันนั้น ว่ายไปตามเสียงร้องของแม่ มันก็ได้ว่ายตัดตรงกระแสแม่น้ำคงคา ถึงฝั่งฟากโน้นโดยสวัสดีเช่นเดียวกันอีก ข้อนั้นเพราะเหตุไร ข้อนั้นเป็นเพราะ โคบาลผู้นั้นเป็นบัณฑิต จริงอย่างนั้น โคบาลชาวมคธ เป็นคนมีปัญญาโดยกำเนิด ได้คำนึงถึงฤดูสารทในเดือนท้ายฤดูฝน ตรวจตราดูฝั่งแม่น้ำคงคา ทางฟากนี้ แล้วจึงต้อนฝูงโค ให้ข้ามไปฝั่งเหนือแห่งวิเทหรัฐฟากโน้น ตรงที่ที่เป็นท่าสำหรับโคข้ามทีเดียว ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น สมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่ง เป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้ ฉลาดในเรื่องโลกอื่น เป็นผู้ฉลาดเรื่องวัฏฏะ อันเป็นที่อยู่ของมาร ฉลาดเรื่องวิวัฏฏะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมาร เป็นผู้ฉลาดเรื่องวัฏฏะ อันเป็นที่อยู่ของมฤตยู ฉลาดเรื่องวิวัฏฏะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมฤตยู ชนเหล่าใด สำคัญว่า ถ้อยคำของสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ควรฟังควรเชื่อ ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อความสุข เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเหล่านั้นสิ้นกาลนาน